แฟนๆแห่เดาเพศของลูกคนที่2ก้อยตูนทิ้งคำใบ้ให้ลองเดาเล่นๆคุณแม่คนสวยก้อยรัชวินที่ตอนนี้ท้องลูกคนที่2แล้วและคุณพ่อขาร็อกตูนบอดี้สแลมก็ลุ้นอยากจะให้เป็นลูกสาวใจจะขาดขณะที่แฟนๆก็เชียร์ให้ baby คนที่2เป็นลูกสาวเพราะอยากจะให้คุณพ่อตูนสมหวังล่าสุดตอนนี้อายุครรภ์คุณแม่ก้อย4เดือนกว่าแล้วและคาดว่าน่าจะรู้เพศของลูกในท้องแล้วด้วยคุณแม่ก้อยเลยไม่พลาดที่จะลงรูปพร้อมหน้าพร้อมตา4คนพ่อแม่ลูก พร้อมหย่อนคำใบ้ผ่านแคปชั่นให้แฟนๆลองเดาเพศของน้องเล่นๆโดยก้อยได้โพสต์ภาพพร้อมปาคำใบ้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่และเธอก็รู้ว่ามีอะไรในใจฉัน #ทะเลและจุดๆ #ทะเล 1 year 9 months #KT ทะเล ซึ่งก็มีแฟนๆแห่เข้ามาร่วมทายว่าน้องเป็นผู้หญิงและมีคำว่าฟ้าอยู่ในชื่อตามคำใบ้ที่ก้อยให้ไว้อย่างเนืองแน่น